ความแสบคนโก้เจาะอีกแล้วจ้า เอาพี่เขาขึ้นมาเจาะ น่ารักพี่เขาก็เล่นกับน้อง ก็ขึ้นมาเจาะกับน้อง คนโคราช เอ็นดู ใดๆแล้วก็แสบแหละ แกงเขา แกงเขาคนโก้อะ มันน่ารักเนาะเวลาเขาเล่นกัน เวลาเขาแบบเรียกพี่ เอฟ ซี ขึ้นมาเล่น แต่แล้วพี่เขาก็เล่นกับน้องด้วยอ่ะ มันดูน่ารักอ่ะ มันดูแบบ ไม่รู้สิ มันดู สนุกไปกันหมดอ่ะ ไม่ใช่น้องร้องเพลงสนุกแล้วยืนยืนมองยืนอะไรแบบนี้ไง เอ็นดู พี่เขาก็เล่นด้วย พี่เขาก็เจาะจ้า ไม่ห้าง <laughs> เจาะ เจาะกับเขา พี่เขาก็แบบเล่นกับน้อง โอ้ยมันน่ารักไปหมดนะทุกคน หน้างานมันสนุกมากนะ แล้วด้วยเสียงเพลงด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ย มันสนุกมาก ถ้าใครไปหน้างานไม่ได้นั่งหรอกจ้า ยืนตลอด ยืนมองเขา ยืนเต้นอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักไปหมดอะ ต้องลองไปหน้างานดูทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป มันสนุกมาก
บนหน่อย
ฮะ อะไรนะ
โอ้ยกูกลัวแกตกเวทีว่ะ
แกไม่มีแฟนแล้วแกเป็นเจ้าของฟาร์มหมู โอ้ยขึ้นมานี่เลย ขึ้นมานี่ ขึ้นมาเลยแก แกขึ้นมาเลย เออ แกมา แกมายืนอยู่ตรงนี้เลย โอ๊ย กูบอกภาษายังแบบไป โอ๊ย โอ้โห เดี๋ยวเขามานี่ให้เอกก่อน เดินผ่านหน้าผ่านตากูไป โอ้ยแก นี่ นี่ฉันไม่เคยรู้เลยนะว่าแกเนี่ยเป็นอีนางวันทองสองใจมาตั้งตอนไหนเนี่ย แกไปแกยืนบนนี้เลย
คนเดียวนั่นแหละ
อะไรนะ
แต่ฉันก็รักแกคนเดียวนั่นแหละ
โอ้โห แกขึ้นไปยืนบนบนนั่นน่ะไป แกยืนไม่พัง พวกฉันยืนมาหมดแล้ว เอาตัวเอาเอาตัวแกเลือกเลย แกอยากเป็นอยู่สูงหรืออยู่ต่ำ แกจะไม่ต้องจับมือฉัน เอา แก แกสู้น้องฝนได้ไหม โอ้ยเชื่อฉันเถอะ ฉันเคย
อ่ะเป็นเราที่เดินถัดไปผัดบาทนะฮะตอนนี้รอบสุดท้ายนะเราจะกำลังโชว์ก่อนนะฮะ
อย่าอาบูลจี
นะ
พ่อพ่ออย่าอาบูลจี
ขอโทษครับ โอ้เรื่องมางานกาชาติ
แก แกสู้เลย เพราะว่าน้องเขาทำไปเมื่อกี้น่ะ แกเนี่ยฉันเคยเห็นมา โอ้ยร้อย เคยเห็นมานักต่อนักแล้ว คนที่ยังไม่มีผัวแต่เอวดีอ่ะ แกลองเลย เพื่อแกจะได้ผัวเด็กเสิร์ฟวันนี้ไง อะไรนะ
เดี๋ยวลอง
เอาเลย เอาเลย เอา คำเอ้ย
คำเอ้ยโอวาสาวแม่ห้างดังยาวดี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 เดสุปการตะดีกดีดีจัดการพ่อกันถึงทัก จ้าจ้าจ้า จ้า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 
แกแก
พี่
แกต้องเต้น
ผ่านไปผ่านมาพี่เราที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับจะนี้
พอ พ่ออย่าบูรจี้ แกแกต้องเต้นดีกว่านี้ เต้นแบบนี้เนี่ย เต้นแบบนี้มันไม่มีผัวนะ ฉันเต้นไม่ได้แม่ฉันว่า ฉันก็เต้นได้แค่นี้
ไม่เคยเนาะ
อะไรนะ
ก็ฉันไม่เคยเนาะ
กล้าสาบานไม่เอา
เคยคิดไหมเคยคิดไหม
แกไม่เคยจริงๆ นี่ โอ้ยแก แกอายุเท่าไหร่แล้วนี่ไม่ใช่ตันหมดแล้วนี่โอ้ยนี่
เฮ้ย อามูริจี อามูริจี
เออ
ดูเขาไปอามูริจี
ฉันเต้นได้แค่นี้แม่ฉันไม่ให้เต้นฉันได้แค่นี้
คำเอ้ยโอวาสาวแม่ห้างหนังที่ดำที่ดีที่เดือสมการกันดีกันดีดีประการพ่อกันถึงจับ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  โอ้ยคุ้มคุ้มเลย คุ้มคุ้มคุ้ม ขอบคุณหลายๆเลยเอ่ยเด้อ
เอาเลี้ยงแต่หมู เอ้ยแกแกมีหมูตัวผู้ไหม แกอย่าบอกนะ
อามูริจี
แกมีหมูตัวผู้ไหมอยู่อยู่ฟาร์ม หมูไข่ นี่แกอย่าบอกนะที่แกไม่มีแฟน เออเออเอา แกเอาเพื่อนแกลงไปก่อน ค่อยๆลง เฮ้ยหมักข้างนอกนี่แม่นี่แม่ ไปลงไปเลย
ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุน